น้าเนี่ยจ้ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ผู้ใดขี่มอไซค์มา
อ่าสวัสดีครับมื้อนี้ อ่ามื้อนี้มานอนนอนนาครับมื้อนี้
เป็นเสียงใหม่
อ่ามาเที่ยว ทุ่งกุลาสวนนาป่าผสมครับมื้อนี้มา
บ่เห็นบ่ล่ะเห็นบ่
มายัง
มาแคมปิ้ง
จ้า
<laughs> มานอนนา นี่แม่ครัวแม่ครัวครับนี่แม่ครัวมาเบิ่งนี่โอ้กำลังตำส้มตำเลยครับ
มานอนหน้าจ้ะ ตำบักหุ่งจ้ะ
ตำส้มตำ
ตำฮัลโหลจ้ะ
ตำฮัลโหล
ตำฝรั่ง
<laughs> ตำฝรั่งนะ
อ่า
โอ้ นี่ อืมนี่มาเตรียมกางเต็นท์ไว้แล้วครับนี่ มาเด้อนี่มาเตรียมกางเต็นท์ไว้
เสียงยกเลยค่ะ
เออ แฟนคลับมาเที่ยวแล้วครับ <laughs> เที่ยวเที่ยวมากินข้าวแรง
เที่ยวกินข้าว
นอนทงกุล่าครับวันนี้นอนทงนอนทง
เขาเห็นเต็นน้ำนอนทุง
นี่ครับปิ้งปลา ปิ้งปลา
มาเชิญแซ่บเชิญแซ่บ
เป็นแซ่บ
มันแซ่บเหมือนกัน
อ้าว
เออ
แสบบ่ลุง
แซ่บแซ่บอร่อย
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
มีทอดปลา
มามา
อืม
ยำแล้วก็มีผักปลาเผา
มาเด้อ
อันนี้ปลาเผาค่ะกุ้งเผาแล้วก็ปูม้าด้วยจ้ะ
มีปลาเผา อ่า
อันนี้ต้องก่อไฟนะคะ ก่อไฟไล่สัตว์
อืม ต้องก่อไฟไว้นะครับต้องก่อไฟ มานอน มานอนทงนอนปลานี่ต้องต้องก่อไฟครับต้องก่อไฟเพื่อที่บ่ให้มีสัตว์เข้ามาใกล้เรา ก่อไฟไว้
เอ้า กินคนเดียวจะอิ่มแล้วเนี่ยดูนะ
อืม อืม
บรรยากาศให้
อืม เดี๋ยวเฝ้ากินไว้ได้เด้อเดี๋ยว ปิ่งปลาไปเรื่อยๆ นี่เตรียมเตรียมพร้อมแล้ว เตรียมเอาไว้ถ้านอน เป็นสนามมาหาเป็นสนามนะครับ อือหือ อย่างนี้ ตัดไว้ทั้งที่ ผมก็เอาลงมาอีก นี่เอาหนีไปนั่ง มา อึ๊บ เอาไปนั่งฟังคุณก่อน อึ๊บมาแล้ว มา มา
เป็นมานวด
อึ๊บ
โปรด
ขาดอะไรเลย
ตอนนี้บรรยากาศทุ่งกุลา
น้ำขาด
กำลังดีเลยครับมื้อนี้
ลูกน้อง
อันนี้เก้าอี้ปิกนิก
เรา ยาว
สดชื่น
คือมากกินได้เลย
อืม
กุ้งสุกแล้วเด้อเอาตัวมันใส่เด้อ ตัวมันใส่กุ้ง
โอ้
อุ้ยขาดจังเลยวะ
นี่ปลาครับปลาดุกปลาเข็ง
เอา
ปลาดุกปลาเข็งถือหม่องครับใส่หม่องมา ใส่หม่อง <laughs> ข้างล่างนี้เลย นี่นี่
มาจ้า
ปลาปลานี่นี่วานแหใดบ่นี่แม่นบ่นี่
วัน ไอ
เออแหห่าว
วานเหจ้ะ
วานแหเลย
ใส่หม้องอ้อมแล้วก็เอาเหวานกลาง
โอ้
จากสุดยอด
เอ
นี่นี่นี่
โอ้
สร้างสะสะมีทุกอย่างค่ะปูก็มีเห็นบ่นี่
ปูนี่
อันนี้ปูไอ้ซื้อจากแมคโครมาปล่อยอยู่สวนจ้ะแล้วก็เอามาย่าง
เออ อืม อันนี้เราเรียนนะครับอันนี้อันนี้ปูอยู่หน้านี่บ่มีนะครับมีแต่ปลา มีแต่ปลาครับ
จะปลาแต่ว่ามีทุกปลาด้วยค่ะ มีทุกปลาปลาเข็งปลาหมอ เนี่ย
เออปลาเข็งมาปลาหมอพ่อ
อืม
ปลาหมอ
ปลาหมอนี่มันสิใส่หมวกจ้ะ
คนนี้นั่งกินเฉยๆกินกินกินอิ่มแล้วมั้งเนี่ยกินไม่เรียกใครด้วย
เออเออ
อันนี้จากลพบุรี จากลพบุรีมาสุรินทร์
ใช่
เพื่อมาสิ่งนี้เลย
มาสิ่งนี้ใช่มา
บรรยากาศบรรยากาศ
มาเอาบรรยากาศเลย
บรรยากาศนี้ใช่
อืม
สวนสวนหยังเกาะ
สวนสวนนาป่าผสม
ทุ่งกุลาสวนนาป่าผสม
ใช่
อ่า
คือผสมนี่คือมีทุกอย่าง ปูปลา มีทุกอย่าง อยากกินอะไรทำได้
เป็น เป็นเศรษฐกิจพอเพียง
แมน
เนาะ
ไม่ใช่ซุปแบบว่าปลา
เฮ็ดกับข้าวอะมาเฮ็ด
เอาคนยำคนคนคนยำบ่ขาด
อยู่นี่คือว่าบ่ต้องซื้อหยังมาจ้ะ
คนยำบ่ขาด
มาแคมปิ้งกันสิกะ
อ่า
มาตกปลากินเนี่ย
เออ
ธรรมชาติเลยแบบบ่ต้องซื้อหยังมา
คนกำลังกินเลย อืม
ถวยไปปลา
แซ่บ
เอาผงว่างเอาใส่ปลา ผงว่างก่อน
เป็นแซ่บ
แล้วสวยคนจ้ะ
เดี๋ยวชิมก่อน
ชิมเหมือนลูกหยี
อันนี้ชิมเขาบอกว่าชิม
ชิมชิมไงกินจนหมดหนูไม่ได้กินยายหนูชิม
อู้ มีคนดูให้บ่ล่ะ
อันนี้ไฟไม่ค่อยพอนะคะนี่ต้อง
อืม
มันเพชรประโทษดิ
ใช้ไฟโทรศัพท์แทนเพราะว่าอยู่กลางทุ่ง
โอ้ปลาเลยมึงโตปลาเนี่ย
ห่างไกลจากสายไฟฟ้ามากเลยค่ะ
อืมแบบนี้เนาะ
ถ้าเอาใบกล้วยมันห่องไปยัง
เออไป อันนี้นี่ค่ะ
ไรไร
มาสวนห้ามขาดนะคะ
อันนี้ไร้โควิด
พัทยา
ไร้โควิด
ปลอดภัยไร้โควิด
เหนื่อย เหนื่อยจากแบบ
อากาศโล่ง
ไม่เมื่อยจากงานไม่เมื่อยจาก สิ่งแวดล้อมแบบ ควันรถควันหยังอะมาสวนค่ะ เมื่อยจากโควิดมาสวน บ่มีแท้ไม่แต่ง่วงง่วงวิดค่ะควายปิดแถวเต็มเลย
มีมี
ง่วงควายอ้อม
มีมีมีแต่ควายสิ
สวนเลยค่ะ
โควิดไม่มี ที่นี่ไร้ไร้โควิด
อยู่นี่ไร้โอไมครอนค่ะ
อืม
นี่เอาไมคอน
ไร้โอไมครอนเด้อค่ะนี่
นี่อันนี้อันนี้เอาสิมกป้าจีนี่
เอาไปห่อง
แมนอันนี้จะไปห้องจ้ะ
มันมีถ้วยใส่
โอ้
โมแมนบ่มีถ้วยจ้ะ อยากห้องแบบธรรมชาติ
อยากใส่ธรรมชาติ
ธรรมชาติอะไรละกู
แมน ใบตองจ้ะนี่ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่าง
น่าเห็นไหม
อืม
โอ้ยหนูนอนขี่คอพ่อเหรอ
พูดนะเออ
เออ ป้าตัวนี้เหนียวเอาพิซซ่าถาดละลอยมาแหลกกับมะยอมเลยจ้ะ
อันนี้ อันนี้ลูกหาบด้วยนี่
ฮะแม่ ป้าตัวนี้เหนียวพิซซ่าถาดละลอยมาแหลกกับมะยอมเลยนี่
เนี่ย อ่า
แม่นบ่
เออแมน
อืม
ไหนดูใกล้ๆหน่อย
กินเค เอฟ ซี อยู่ห่างกับบ่ซ้ำป๋าอยู่หน้าโต๊ะนึงเลยค่ะ แสบอีหลี
เสียปลาสิเอาละ
เอ้ย
ดูดูคนนั้นขี่คอพ่อกันเลย
เออ
ลงมาเออ
ธรรมชาติบ้านนา ผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมกันมาเบิ่งได้ค่ะ ผ้าสิผ้าอย่างปลาวานแห
ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนที่นี่โนนตะปังนะ
อืม
นี่โนนตะปังนะ
มันตะปังจ้า
มาดูนะ
เอ้ากินอิ่มเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห
อื
อืม
กินไม่ลงแล้วเพราะแกกินวุ้นเส้นเองผัดไอ้
ม
อันนี้ปลา
นี่หมดแล้ว
ไม่เหลือ
อะไรนี่
ไม่เหลือ
ปลาชื่อปลาอะไรนะ
อืม
น่าจะเป็นปลาตะโกก
นะพี่
ปลาตะโกจ้ะ
ปลาตะโก
ปลาปลาที่เกิดจากธรรมชาตินะถ้าเอามาปล่อยธรรมชาติบ่ได้เลี้ยงค่ะตัวนี้
อู้ไหน
โอ้โหสุก
ปลาที่
แมน
เยี่ยมเลย
เป็นปลาที่อยู่ในสระน้ำตื้นเนาะ
เนี่ย
มันไปสระไปวานแหอยู่ในสระ
มันธรรมชาติเนี่ยกินทำแบบธรรมชาติ
แมนไปวานแหอยู่ในสระ
ไหนนี่สวยนะไหมนี่
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ฮะ
ตับเออันนั้นไข่ใช่ไหม
ธรรมชาติไงธรรมชาติ
ไข่ป่ะ
อ้าว
มันจะเรียงไม่ถูก
นี่แหละ
ชื่อ
ขี่มันหรอวะเนี่ย
อ่า เรียก มันต้องกินธรรมชาติอย่างนี้แหละ
อย่าว่าขี้อุจจาระมัน
เออ
<laughs>
<laughs>
เออ
เออเขาต้องกินอย่างนี้
ใช้ใบตองธรรมชาติเลยค่ะ
อยู่กับข่อยพี่เต็มหัวแหละจ้ะพี่น้องบ่มีห้องดอก
เนี่ย เขาต้องกินอย่างนี้
อันนี้อันนี้อะไร
อยู่กับข่อยนี่
เนาะก็มีความสุขแล้วหนูมี
อืม อ่
เออ
หนูมี
อันนี้
า
ความสุขเพราะหนูได้
อะไร
เออ
พอเพียงอ่ะ
อันนี้ปู
เอา
เออ
ปู
ปู
เออ
ทะเลหรือปูน้ำจืดเนี่ย
จ้า
เออ
เออ
ปูนาปูนา
ปู
เออ
ปู
คาเก
ปูนาคาเกจ้ะ
เออ
ปูนาคาเก
อันนี้อันนี้ปูทะเลที่นี่นี่เ
ไม่ใช่
อันนี้คือว่าเป็นองค์ประกอบไปซื้อแ
ออ
ไม่ใช่
ต่ที่เด็ด
อืม
ปูหนีบอีปิอีปิ
นี่คือตัวนี้เลยค่ะนี่พี่น้อง
อืม
อืม
อืมอร่อย
พิซซ่าสามถาดกับบทอจ้า
พอดีแฟนคลับสื่ออ่ะ
อืม
อันนี้
อืมอืม
ปู ปูอันนี้แฟนคลับสื่อมาฝาก
เออ
อืม
ได้อย่างกินน้ำกันเลย
อืม
แมน
ปูนาคาเก
อันนี้ปูลพบุรีหรือเปล่าเนี่ย ปูปูลพบุรีมาเจอกับปลาสุรินทร์น่ะ
อ่า
อืม
จับนี่อยากล้างมือมาก
อะ อาหาร
อร่อย
ไม่
ทะเลและอาหารปลานะไอปลาปลาน้ำจืด
อืม
จ้า
อยู่ด้วยกัน
แมนขาปลาไหลนี่คือที่เด็ดจ้ะ ส้มตำจ้ะ
ส้มตำ
แมน
มีทั้งกลางคืนกลางวัน
ส่อง ส่องใกล้ๆส้มตำ
อืม
โอ้
บุญรอดจะลงขึ้นแล้ว
ส้มตำจ้าส้มตำ
ส้ม
ขาดบ่ได้อีสานเฮาเนาะ
แมนค่ะ
อ่า
เอ่อย่ำเว้นก็ต้องมีย่ำคืนก็ยังต้องมี
ส้มตำ
แมน
อีก
กินหยังกะช่างให้จะมีส้มตำค่ะ
โอเค
ใส่ปลาร้าหรือปลาแดก
ใส่ปลาร้าจ้ะ โอ้ยใส่ปลาเหนื่อยเออปลาเหนื่อยเป็นปลาร้า
มันเหนื่อย แต่ต้องชิม
ปลาเหนื่อยปลาล้า
ต้องชิมก่อน
มันเหนื่อยล้าวะ
เออ ส้มตำจะทำอะไรได้แลรู้
ข้างคุณ
ต้องกินเส้นตัวนี้ตัวนี้มันแค่
ว่าอร่อย
อู้หิ่งหอย
โรยเฉยๆ
เออ
กำลังออกมาหลายเลยนี่ว่าเบิ้งหิ่งหอยทางนี้แน่นี่มันเบิ้งแน่นี่เห็นไหม
ส้มตำนี่ต้อง ชิมแล้วจะรู้ว่าอร่อย
อืม
นี่
อ่ะ
หนัวหนัวเอาขึ้นเถอะ
อืม
อร่อยไหมคะลุง
อร่อย
อร่อยเยี่ยมอ๋อเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
ไปไปเลยแล้วอ่ะปลาน้อย
เออ
เจ้าของสวน
เดี๋ยวจะพาไปดูหิ่งห้อยค่ะ
โอ้ โอ้หิ่งหอยนี่ทางหอยทางนี้กำลังออกเลยเต็มเลย
ปลาเนี่ยอะไรดี
อุ้ย
สุดยอดเลย
นี่กินเลย
นานๆจะได้เห็นสักทีหิ่งห้อย
มันไม่มีก้าง ถ้ากินด้วยช้อนมันจะมีก้าง
เดี๋ยว ปลาเค็งกำลังสิงปลาเค็งกำลังสิงปลาเค็งมันแห้ง
มา
ถ้ากินมันจะมี
มานี่มาเดี๋ยวเสียถือไฟให้ นี่นี่หิ่งหอยทางนี้เต็มเลยนี่ซองเบิ่งอู้หิ่งหอย
มันจะมีทั้งผักบุ้ง มีทั้งผักบุ้งมีอะไรด้วย
หิ่งหอย
มันอยู่ไกลแห้ง
ไก่บ่เนี่ยเห็นบ่
เออ
ออกเต็มเลยออกบินมาหลาย
กุ้งกุ้งอ่ะลูกกุ้ง
มา
มันบ่ชัด
โอ๊ยกุ้งมัน
อืม
อันนี้กำลังถ่ายหิ่งห้อยดูนะคะ เนี่ย อยู่ไกลมากเลยก็มองไม่ไม่ค่อยชัดนะ เดี๋ยวต้องดูอีกมุมหนึ่งค่ะ
มีหอยกำลังบินเต็มเลย
โอ้เหมือนนี้เดือนแจงเนาะ
อืมนี่เดินแจง มองเห็นหิ่งห้อยบ่
ดาวเต็มท้องฟ้าเลย
เดินมาผลหิ่งหอยตื่นไปทักผลละ เอิญ
เห็นไหมคะหิ่งห้อย ต้องจับกล้องนิ่งๆอ่ะ
เออบินแซวเลยกำลังมาเป็นสายเลย
อ่า อันนี้เป็นบ่อนะคะนี่ตอนกลางคืน แล้วก็จะมีหิ่งห้อย ลอยอยู่บนเหนือน้ำค่ะเหนือน้ำในบ่อ มีเยอะแยะหลายตัวค่ะ แต่ว่าพอไปใกล้แล้วเขาก็วิ่ง บินหนี อันนี้คือธรรมชาติ นานๆได้มาเห็นครั้งหนึ่ง
บินเขากลางสาเหรอ ในกลางสาเต็มเลยมันบินออกมาเป็นสายเลยแบบนี้เอ้า มองเห็นบอลในภาพจับได้ไหม
ไม่ค่อยได้
อืม
ไม่ค่อยชัด
มันบินต่ำแล้วบินลงต่ำแล้วคุณคุณคุณเซ่นี่ เห็นบ่ แป๊บแป๊บแป๊บเลย
บ่เห็นนะ
อู้มามาหลายแล้วมาหลายแล้ว
บ่เห็นนะ
เห็นไหม อืมเห็นแล้วนี่นี่ เต็มมาบินบินออกไปไกลเนาะ
อืม มันบินหนี
เออ พอเราเดินมาใกล้ก็บินหนีออกไป
ค่ะ
อืม อ่ะ อืม เดี๋ยวล้างมือนะ ล้างมือนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าช่วงนี้ตัดก่อนเด้อมันบ่ค่อยภาพบ่ค่อยได้
ของตาป๋าของ มวนกันยัง ห้องติ่มเมียหน่อยบ่เคยไปนอกเมียหน่อย ที่จะมีหน่อยก็ของอยู่อ่ะ
สว่างแล้ว
ไม่ใช่
เอางบเนาะ
งานเวลาทำงานก็ท งาน เวลาพักก็พักจริงๆ ป้านี่เวลาพักนี่ใครอย่ามาเรียกไปซื้อของ
ลุงดูเงินนะ ตัวตาหนูตา เฮ็ดงานมันมันมันเคยโตเนาะเฮ็ดงานหมดเลย เป็นยำเช้ายำแรงลุกบ่ได้
อ้าว
อันนี้เขามาคนเนาะเออเป็นที่
มาแล้วมา อ่ะ
อายุบ้านเนาะเฮ็ดงานบ่เท่า เห็นมันมือน่ะ
น้ำไหม น้ำไหม
ลูกต่างลางขาด ต่างบอกขึ้นไปท่านใช้ลูกขึ้นไม่ไม่ตกอย่าง
โอ้ สี่เนี่ยแล้ว เออ มาเบิ่งนี่โอ้
ยอด
นี่นี่ปลาเข็งนี่ปลาเข็งทุ่งกุลาเลยครับ ปลาเข็งทุ่งกุลาหนาหนาวเนี่ย ข้าวใหม่ปลามันนะข้าวหอมมะลิข้าว
อืม แม่น
ข้าวใหม่ๆนี่มันสิหอมข้าวหอมมะลิเฮานี่ปลาปลาหนาหนาวนี่สิมันนะครับ ปลาเข็งปลาดุกนี่นะครับ ปลาไหลก็มันให้กันเด้อปลาไหล
ปลาไหลเขาบูฮูเนี่ยภาคอีสานบูฮูเนาะปลาไหล
อืม ปลาไหลเอียนเอียน หัวแต่เอียน เอียน
ปู ปู
อืม
แอะ
โอ้โหแต่บรรยากาศดีครับ
อืม
เป็นแซ่บเป็นแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
แบบค่ะแบบหลาย
แซ่บ แซ่บหลายเด้อ
อืม
แซ่บชูนิ้วโป้เบิ่ง
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แบบแบบ
กลัวสิแซ่บนี่ก็เมื่อยเมื่อยหน่อยย่อยได้นี่
อืม อ่า
อืม
อืม
เมื่อยและมีความสุขจ้ะ
อ่า เอาคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ทุ่งกุลาสวนนาป่าผสมสวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า
อ่า